Toyota Fortuner Leader S รุ่นย่อยตัวเริ่มต้นที่ถูกเพิ่มเข้ามาทำราคาถูกลงได้ถึง หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาท จะมีอะไรแตกต่างไปจากรุ่นย่อยตัวเดิม สองจุดสี่ Leader G กันบ้าง Toyota Fortuner Leader ที่ผ่านมาทำตลาดในบ้านเราทั้งหมด สาม รุ่นครับ คือตัว สองจุดสี่ Leader V ขับ สี่ ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านหกแสน บาท สองจุดสี่ Leader V ขับ สอง ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่น บาท และตัวเริ่มต้น สองจุดสี่ G ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านสี่แสน บาท แต่วันนี้ Toyota Motor ประเทศไทยเพิ่มรุ่นใหม่ สองจุดสี่ Leader S เข้ามาเป็นตัวเริ่มต้นที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ทำราคาได้ถูกลง หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาท เมื่อเทียบกับตัวเริ่มต้นตัวเดิมรุ่น สองจุดสี่ G น้องใหม่รุ่น S จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม สีคือ สีดำ สีเทา และคันที่อยู่กับเราวันนี้คือสีขาวครับ ซึ่งถ้าใครอยากได้ตัวรถสีขาวต้องจ่ายเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจากราคาปกตินะครับ Toyota Fortuner Leader รุ่น สองจุดสี่ Leader S มาด้วยเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันสี่ร้อย รอบ แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตร ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมเลยครับ ถังน้ำมันให้ความจุมาที่ แปดสิบ ลิตร ซึ่งในรุ่น สองจุดสี่ Leader S ที่ผมพามาดูวันนี้นะครับ ระบบขับเคลื่อนจะมีแค่ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ไม่มีรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะ แต่ว่าเกียร์ครับ ทุกรุ่นเป็นแบบอัตโนมัติ หก จังหวะเหมือนกันหมดเลย แต่จุดที่ สองจุดสี่ Leader S ต่างจากรุ่นอื่น คือไม่มี Paddle Shift มาให้เท่านั้นเองครับ สำหรับจุดที่ต้องเปรียบเทียบในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะเปรียบเทียบกับรุ่น G เป็นหลักนะ เพราะแต่เดิมเนี่ยตัว G คือตัวเริ่มต้น แต่ครั้งนี้ตัว S ถูกเพิ่มเข้ามาเป็นตัวเริ่มต้นแทนครับ ดีไซน์ด้านหน้าของคันนี้ สองจุดสี่ Leader S และรุ่น สองจุดสี่ Leader G เหมือนกันหมดเลยครับ ไฟหน้าเป็นแบบ bi-beam แอล อี ดี สีขาวสว่างชัดเจนเหมือนเดิม มาพร้อมกับไฟส่องสว่างตอนกลางวันแบบ แอล อี ดี โดยไฟหน้ายังมาพร้อมกับระบบเปิดปิดอัตโนมัติพร้อม Follow Me Home ด้วยนะครับ ซึ่งแถบตกแต่งบริเวณไฟหน้าตรงนี้ครับก็จะเป็นสีดำเงานะ สัญลักษณ์โตโยต้าด้านหน้าเป็นแบบธรรมดาสีเงินโครเมียม ซึ่งกระจังหน้าเป็นลายรังผึ้งสีดำเงาเหมือนกันเลยครับ และบริเวณด้านข้างของกระจังหน้าจะเป็นที่อยู่ของไฟตัดหมอก ซึ่งมาพร้อมกับแผ่นตกแต่งสีดำช่วยเพิ่มมิติให้กับตัวรถ กันชนหน้าเป็นสีเดียวกับตัวรถที่มาพร้อมกับแถบตกแต่งสีเงิน ช่วยเพิ่มความโดดเด่น และบริเวณด้านข้างของกันชนหน้าจะเป็นที่อยู่ของไฟเลี้ยว ซึ่งเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่ไฟเลี้ยวจะเป็นแบบกระพริบธรรมดา ไม่ใช่แบบวิ่งเป็นเส้น sequential มิติตัวรถของ Toyota Fortuner สองจุดสี่ Leader S และรุ่นอื่นๆ เท่ากันเลยครับ ความยาวอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเก้า เมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า เมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสาม เมตร ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังเป็นแบบ four link พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลง ซึ่งจุดที่คันนี้รุ่น สองจุดสี่ Leader S ต่างจากรุ่นอื่น คือจะมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว แต่ว่าในรุ่นอื่นจะได้เป็นขอบ สิบแปด นิ้ว ซึ่งลายล้อแม็กก็เป็นคนละลายกันนะครับ ยางในรุ่น S เป็นขนาด สองหกห้าทับหกสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด แต่ว่าในรุ่นอื่นจะเป็น สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ล้ออะไหล่ก็มีความแตกต่างกันครับ ในรุ่น S จะได้ล้ออะไหล่เป็นล้อกระทะขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ส่วนรุ่นอื่นๆจะได้เป็นล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว แต่ว่าระบบเบรกทุกรุ่นเหมือนกันเลยครับ คือเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ ดีไซน์ด้านข้างจุดที่คันนี้รุ่น S ต่างจากรุ่น G คือมือจับประตูครับ ในรุ่น S จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ส่วนในรุ่น G และรุ่นอื่นๆ จะเป็นสีเงินโครเมียม และก็ราวหลังคาในรุ่น S ไม่มีมาให้นะครับ แต่ว่าในรุ่น G มีมาให้ ส่วนจุดอื่นๆ เหมือนกันหมดเลยครับ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจก แถบตกแต่งบริเวณซุ้มล้อและแผ่นเหยียบด้านข้างก็เป็นสีดำเหมือนกัน การตกแต่งของแถบประตูบริเวณกระจกบังลมด้านข้างก็เป็นสีดำช่วยเพิ่มมิติให้กับตัวรถเหมือนหลังคามันลอยแยกออกมา ส่วนเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามช่วยเพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถมากขึ้น จุดนี้ก็เหมือนกันครับ ดีไซน์ด้านท้ายมาพร้อมกับสปอยเลอร์สีเดียวกับตัวรถ ซึ่งตำแหน่งนี้เองก็เป็นที่อยู่ของไฟเบรกดวงที่ สาม ซึ่งเป็นแบบ แอล อี ดี กระจกบังลมด้านท้ายมาพร้อมกับก้านปัดน้ำฝน ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่เวลาที่มองกระจกมองหลังช่วงฝนตกให้เพิ่มมากขึ้น ไฟท้ายของคันนี้รุ่น สองจุดสี่ Leader S เป็นแบบ แอล อี ดี ซึ่งไฟเลี้ยวก็เป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นแบบกระพริบธรรมดานะครับ ไม่ใช่แบบวิ่งเป็นเส้น บนฝาท้ายมีการตกแต่งด้วยแถบสีดำเงาช่วยเพิ่มมิติให้กับตัวรถ ซึ่งจุดนี้เองครับก็เป็นที่อยู่ของชุดตัวอักษรสีดำคำว่า Fortuner ช่วยเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถ และบริเวณใต้แถบสีดำเงานี้เองจะเป็นที่อยู่ของกล้องมองภาพด้านหลัง ไฟส่องสว่างแผ่นป้ายทะเบียน และปุ่มเปิดฝาท้ายครับ บนฝาท้ายมีการตกแต่งด้วยตัวอักษรสีเงินโครเมียมคำว่า Leader ที่อยู่บนพื้นสีดำเพื่อบอกให้รู้ไปเลยครับว่าคันนี้คือ Fortuner Leader นั่นเอง กันชนท้ายเป็นสีเดียวกับตัวรถที่มาพร้อมกับแถบตกแต่งสีดำเงาช่วยเพิ่มมิติให้กับตัวรถ ด้านข้างของกันชนท้ายจะเป็นที่อยู่ของแผ่นทับทิมสะท้อนแสงทั้งฝั่งซ้ายและขวา ฝาท้ายในรุ่นนี้นะครับเป็นแบบธรรมดาไม่ใช่แบบไฟฟ้า พื้นที่ในห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายก็ถือว่ากว้างอยู่พอประมาณนึงครับ แต่ถ้ากว้างไม่พอเนี่ยเบาะแถวที่ สาม สามารถแบ่งพับได้แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ จะแค่พับนอนราบลงไป หรือยกขึ้นมาแขวนแบบที่ผมทำก็ได้เหมือนกันครับ ดีไซน์ภายในของ Fortuner Leader ทุกรุ่นจะเป็นสีดำช่วยเพิ่มความเรียบหรูให้กับห้องโดยสาร ซึ่งจุดที่คันนี้รุ่น S และรุ่น G มีความต่างกันจุดแรกเลยคือพวงมาลัยครับ วัสดุของพวงมาลัยในคันนี้รุ่น S จะเป็นแบบยูริเทนตกแต่งด้วยแถบสีเงิน แต่ว่าในรุ่น G จะเป็นแบบหุ้มด้วยหนังตกแต่งด้วยลายไม้ ส่วนปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆของตัวรถบนพวงมาลัยรวมถึงพวงมาลัยสามารถปรับระดับได้สี่ทิศทางคือดึงออกดันเข้าสูงและต่ำรุ่น S และรุ่น G จะเหมือนกันครับ อีกหนึ่งจุดที่มีความต่างกันคือระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ครับ ในคันนี้รุ่น S จะเป็นการใช้กุญแจเสียบและหมุนนะครับ แต่ว่าในรุ่น G จะเป็นแบบปุ่ม Push Start หน้าปัดเรือนไมล์ทั้ง สอง รุ่นมาพร้อมกับจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ ที เอฟ ที เหมือนกัน หน้าจอตอนกลางเป็นแบบสัมผัสขนาด แปด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth และ ยู เอส บี เหมือนกัน ลำโพงที่ให้มาเท่ากันครับที่ หก ตำแหน่ง เครื่องปรับอากาศในห้องโดยสารแถวที่หนึ่งเนี่ยเป็นแบบอิสระแยกซ้ายขวาพร้อมระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ส่วนระบบปรับอากาศในห้องโดยสารแถวที่ สอง และ สาม จะปรับได้แค่กำลังพัดลมทั้ง สอง รุ่นเหมือนกันครับ วัสดุหัวเกียร์คันนี้รุ่น S จะเป็นแบบยูริเทน แต่ว่าในรุ่น G จะเป็นแบบหุ้มด้วยหนังตกแต่งด้วยแถบสีเงิน และวัสดุตกแต่งฐานเกียร์คันนี้รุ่น S จะเป็นสีดำเงา แต่ว่าในรุ่น G จะเป็นลายไม้ตกแต่งด้วยแถบสีเงินนะครับ ระบบการขับขี่รุ่น S และรุ่น G มีมาให้เหมือนกันที่ สอง โหมดครับ คือ Eco และ Power เบรกมือในรุ่น S และรุ่น G ก็เป็นแบบธรรมดาเหมือนกันครับ ขยับขึ้นมาด้านบนครับกระจกมองหลังทั้งสองรุ่นเป็นแบบธรรมดาส่วนม่านบังแดดมีกระจกแต่งหน้ามาให้เฉพาะฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารเป็นไฟสีเหลืองเหมือนกันครับแผงประตูมีจุดเดียวที่แตกต่างกันคือวัสดุตรงแผงควบคุมชุดปุ่มควบคุมการขึ้นลงของกระจกบังลมด้านข้างในคันนี้รุ่น S จะเป็นแบบสีดำแต่ว่าในรุ่น G จะเป็นสีดำเงานะครับเบาะนั่งทุกตำแหน่งทั้งรุ่น S และรุ่น G เป็นสีดำเหมือนกันแต่ว่ามีความต่างกันในเรื่องวัสดุของตัวเบาะครับคันนี้รุ่น S จะเป็นแบบเบาะผ้าคุณภาพสูงแต่ว่าในรุ่น G จะเป็นเบาะหนังเบาะนั่งแถวที่สองความต่างกันก็มีแค่เรื่องวัสดุเหมือนเบาะคู่หน้าแต่ว่าที่วางแขนพร้อมช่องวางแก้วน้ำรวมถึงเบาะสามารถแบ่งพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ ที่มาพร้อมกับระบบพับและยกในจังหวะเดียวทั้งรุ่น S และรุ่น G มีมาให้เหมือนกันครับและเบาะนั่งแถวที่สองยังรองรับการติดตั้งเบาะเด็กทั้งฝั่งซ้ายและขวาเหมือนกันด้วยครับเบาะนั่งในห้องโดยสารแถวที่สามความต่างกันก็มีแค่วัสดุของเบาะเหมือนกับเบาะคู่หน้าครับระบบความปลอดภัยคันนี้รุ่น สองจุดสี่ Leader S และรุ่น สองจุดสี่ Leader G ก็มีความต่างกันอยู่พอประมาณมาพูดถึงระบบที่คันนี้รุ่น สองจุดสี่ Leader S ไม่มีแต่ว่ารุ่น สองจุดสี่ Leader G มีมาให้กันก่อนนะครับเซ็นเซอร์เตือนกะระยะด้านท้ายเซ็นเซอร์มุมกันชนด้านหน้าและหลังระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง บี เอส เอ็ม ระบบช่วยเตือนขณะถอยรถ อาร์ ซี ที เอ ระบบตรวจวัดแรงดันลมยาง ที พี เอ็ม เอส ระบบทั้งหมดที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่รุ่น สองจุดสี่ Leader S คันนี้ไม่มีมาให้นะครับถ้าอยากได้ต้องขยับขึ้นไปซื้อรุ่น G นะแล้วถามว่าระบบความปลอดภัยอะไรบ้างที่ทั้งสองรุ่นมีมาให้เหมือนกันใช่ไหมครับกล้องมองภาพด้านหลังระบบเบรกป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี โครงสร้างนิรภัย จี โอ เอ ถุงลมนิรภัยรอบคันแบ่งเป็นคู่หน้าหัวเข่าคนขับด้านข้างบ้านด้านข้างระบบความปลอดภัยพวกนี้ครับทั้งสองรุ่นมีมาให้เหมือนกันเลยด้วยราคาที่ถูกลงจากรุ่น G ถึง หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทส่วนต่างตรงนี้ครับสำหรับใครที่อยากจะนำไปทำช่วงล่างเปลี่ยนล้อแม็กทำอะไรเกี่ยวกับเครื่องยนต์หรือว่าเพิ่มออปชันที่ทำให้เราลุยในทางออฟโรดได้มากขึ้นผมว่าอันนี้เหมาะเลยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนอีกทีนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังสนใจ Toyota Fortuner Leader S ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทติดต่อได้ที่ Toyota นครพิงค์เชียงใหม่มีทั้งหมดสามสาขาครับสำนักงานใหญ่แยกแม่เหียะโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม เก้า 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 แปด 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 สาขาสันทรายแยกลิขิตชีวันทางไปมอแม่โจ้โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม เก้า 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 หก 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 สาขาลำพูนแยกเทคโนโลยีหมู่บ้านครูโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า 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 ถ้าชอบวิดีโอการรีวิวรถแบบนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ตินทำวิดีโอรีวิวรถต่อไปด้วยนะครับครั้งหน้าตินจะพาไปดูรถรุ่นอะไรแบรนด์ไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ตินขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ